สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขงอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยและกะพี่น้องทางฝั่งลาวรวมถึงพี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องผมสิมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร อยู่ในประเทศไทยและกะในประเทศเขมรหรือว่ากัมพูชานะครับ เบิ่งข่าวไทยพี่น้องนะครับเห็น นำเสนอนะครับนายกรัฐมนตรีฮุนเซนหรือว่ามักฮุนเซนนะครับ มอบสัญชาติให้กับนักมวยเทียโก้นะครับนักมวยจากบราซิลนะครับเป็นคนเขมรนะครับโอ้ คือได้สัญชาติกันง่ายแต่เนาะพี่น้องครับสัญชาติเขมรคือได้ง่ายแต่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบเนาะ นักมวยคนนี้นะครับ ภาษาเขมรก็ยังบ่ทันได้นะว่าบอกภาษาเขมรก็ยังบ่เป็นนะครับ เพียงแต่ ไปต่อยมวยให้กับ กุนขแมร์นะครับแล้วก็ใส่ กางเกงนะครับที่มันสกรีนเขียนว่ากุนขแมร์นะครับ ไปต่อยแค่นี้ก็ได้สัญชาติเขมรแล้วพร้อมกับเงินอัดฉีดนะครับ แล้วก็นักมวยคนนี้ก็โจมตีนะครับโจมตีมวยไทย นะครับประกาศว่ากุนขแมร์คือของจริงนะครับ มวยไทย ก็ตีความหมายกันเอาเองนะครับกุนขแมร์คือ original นะครับอันนี้คือไปดูคลิปของนักมวยคนนี้พูดนะครับ แต่พอเราไปดูนะครับไปดู ประวัตินะครับประวัตินักมวยคนนี้ก็เติบโตอยู่ในประเทศไทยนะครับรู้จักคำว่ามวยหรือศิลปะมวย ก็ซ้อมกินอยู่กับประเทศไทยหากินอยู่กับประเทศไทย นะครับถึงขั้นต้องแบบสักลายในตัวนะครับ ชอบศิลปะมวยไทยชอบในความเป็นไทยมากนะครับ แต่วันดีขึ้นดีนะครับ ไปต่อยกุนขแมร์ แล้วก็ได้เงินอัดฉีดนะครับ จู่ๆก็ถือธงชาติเขมรนะครับพันรอบตัวนะครับแล้วก็พร้อมกับ ชูป้ายนะครับ โชว์ความเป็นเขมรนะครับแล้วก็ปากก็พ่อยด้วยนะครับพูดบอกว่า กุนขแมร์คือ original นะครับแบบนี้แหละครับ ได้สัญชาติเขมรแล้ว มีทั้งเซเลบริตี้เขมรมีทั้งนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะครับ มอบเงินอัดฉีดแล้วก็มอบสัญชาติให้เป็นคนเขมรเรียบร้อยนะครับ อันนี้ให้พี่น้องทุกคนคิดด้วยกันนะครับว่าสัญชาติเขมรมันคือได้ง่ายนะครับพี่น้องนะครับ นี่ผมกำลังจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ทั่วโลกเนี่ยยกตัวอย่างนะครับในประเทศแคนาดาหรือประเทศในแถวแถบอเมริกาเนาะนะครับ ในแคนาดายกตัวอย่างง่ายๆนะ การที่จะได้สัญชาติเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับหนึ่งถ้าคุณ ไม่เป็นอพยพสองถ้าคุณ กฎหมายในแคนาดานะครับต้องมาลงทุนเนาะพี่น้องครับ ต้องเป็นนักธุรกิจลงทุนจำนวนเงินกี่ล้านกี่ล้านมาทำธุรกิจ กำหนดกี่ปีถึงจะขอ PR ได้นะครับ บางคนนะครับไม่ได้ว่าได้สัญชาติกันง่าย ๆนะครับ เรียนในแคนาดานะครับ จนจบหลักสูตรนะครับ ถึงจะขอ PR ได้ นะครับ ขอ PR ได้ก็ยังไม่ถือว่าได้สัญชาตินะครับ PR คือสามารถไปได้หมดทั่วประเทศนะครับ แต่ไม่สามารถเลือกตั้ง PR คือเข้าถึงสวัสดิการจากภาครัฐในแคนาดาได้นะครับ ทุกคน นะครับ แต่ยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็เท่านั้นเองนะครับ แต่นี่คือ ไม่ต้องเรียนนะครับ นักมวยคนนี้ครับได้สัญชาติเขมรเลยนะครับฮุนเซนมอบให้เลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการที่อยากเอาชนะไทย เชื่อไหม เขมรอยากชนะไทยนะครับ เอาทำยังไงก็ได้นะครับ ไม่ได้สนใจนะครับ อยากชนะไทย เพราะรู้อยู่แล้วว่าปัญหา มวยไทยกุนขแมร์นี่มีปัญหากันมาหลายเดือนแล้วนะครับ ประเด็นคือมีประธานมวยลาวเข้ามาเอี่ยวไงนะครับทำให้มีปัญหาเขมร กับพี่น้องไทยนะครับ นี่คือปัญหา เริ่มต้นมาจากตรงนี้ จู่ๆนะครับ นักมวยคนนี้โผล่ออกมาอีกนะครับ สร้างปัญหาอีกแล้วนะครับ ยังไม่จบแล้วได้สัญชาติอีก มีเงินอัดฉีดอีกนะครับ อันนี้คือพฤติกรรมนะครับ จุดยืนของเขมรนะครับ อยากชนะไทย อันนี้คือเราพูดกันตรงๆนะ การได้สัญชาติเนี่ยนะครับ อยากให้พี่น้องเฮาติดตามนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ เคยได้ยินข่าวไหม ตอนนั้นผมก็อยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องครับ ผมอยู่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมา 19 ปีนะ เรียนแล้วก็ศึกษาอยู่ในประเทศไทย ภาษาไทยผมอ่านออกผมเขียนได้ทุกอย่างนะครับ การขอสัญชาติไทยมันไม่ได้ง่าย ๆ นะผมกล้าพูดเลยนะครับ ทุกวันนี้ ที่ไหนมีใครขายนะครับ ใครขายสัญชาติไทย1 ล้านบาทนะครับ แบบถูกต้องตามกฎหมายมีใครขายนะครับ ผมจะซื้อเลยครับผมจะเก็บเงินซื้อไม่ใช่อะไรหรอกครับ ไม่ได้รวยนะ แต่ทำงานทุกวันนี้เดือนหนึ่งก็4-5,000เหรียญนะครับ ก็พอจะเก็บได้อยู่นะสัก1 ล้านไม่น่าจะเกินปีหนึ่งนะ ถ้ามีขาย1 ล้านนี่ผมจะซื้อนะ แต่ว่าถ้าสัญชาติเขมรเนี่ย ไฮฟรี่ยังเอาเรื่องเลย เอาบอกความซื่อเลย ไม่มีใครใฝ่ต่ำขนาดนั้นหรอกนะครับ ไม่รู้ว่า ใครจะภูมิใจหรือไม่ภูมิใจ อันนี้ผมไม่ทราบนะแล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลนะผมไม่รู้นะ แต่สำหรับผมนะครับ ถ้าสัญชาติไทยมีขาย1 ล้านบาทไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ตีสัก1 ล้านบาท เอาแบบถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่แบบ สวมบัตรประชาชนเหมือนจีนเทาอย่างนี้ไม่เอานะครับ เอาแบบถูกต้องเลย ผมจะเก็บเงินซื้อเลย1 ล้านเนี่ยไม่เกินปีหนึ่งผมว่าผมเก็บเงินได้เนี่ยนะครับ แต่ถ้าสัญชาติเขมรนะครับ 1,000 บาทผมก็บ่ซื้อเด้นะครับ เพราะทุกคนต้องการที่จะพัฒนานะครับ ต้องการมีความรู้มีการศึกษานะครับ ต้องการอยู่ในประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพนะครับ ใครจะไปกลับไปอยู่ภายใต้ตีนฮุนเซนจังซี่นะครับ พี่น้องนะครับ วันนี้งดด่าคอมมิวนิสต์ลาวนะ มาด่าฮุนเซนแทนนะครับ ทุกคน อยากชนะไทยทุกอย่าง เคยเห็นโค้ชไหมนะครับ พี่น้องเคยเห็นโค้ชเชไหม โค้ชเช โค้ชเทควันโดชาวเกาหลีใต้นะครับ อาศัยอยู่ในประเทศไทยมา 20 ปีนะครับ ทุกคนเคยติดตามข่าวไหม สมัยเราอยู่เมืองไทยเนาะ ในหน้าสื่อเราก็เห็นโค้ชเชเนี่ยมีผลงานมากมายนะ พานักกีฬาไทยเนี่ย 5 คนนะ ปั้นนักกีฬาไทยทั้ง 5 คนสามารถไปคว้าเหรียญทองในแชมป์โลกนะ เทควันโดนะครับ ได้เหรียญเงิน เหรียญทอง เหรียญทองแดงนะครับ 5 เหรียญนะครับ สร้างผลงานมากมาย กว่าจะได้สัญชาติไทยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่เขมรนี่คือขอแค่ไปต่อยนะครับ แค่ไฟต์เดียวนะครับ ไปต่อยให้เขมร แล้วก็สวมใส่กางเกงนะครับ ที่เขียนกุนขแมร์นะครับ ก็มีความงามความดีแล้ว ฮุนเซนมอบสัญชาติให้นะครับ คนในเขมรก็ไม่มีใครเขาเห็นด้วยกับฮุนเซนนะครับ คือคำพูดของนักมวยคนนี้คือมันขัดแย้งไง พูดให้เกิดความแตกแยกนะครับ พูดให้ไม่มีความเป็นนักกีฬา ไม่มีสปิริตนะครับ อยากเว้าก็เว้านะครับ ทั้งๆที่ประเทศไทยนี้เป็นประเทศที่อาศัยอยู่มาตั้ง โอ้ หลายปีนะครับ ถ้าไปดูประวัตินักมวยคนนี้นะ อยู่ในประเทศไทยตั้งหลายปีนะครับ พอไม่อยู่นะครับ จะออกจากประเทศไทยนะครับ พอจะไม่อยู่แล้ว อยากพูดอะไรก็พูดนะครับ อยากทำร้ายประเทศไทยนะครับ ไม่นึกถึงตอนที่อาศัยอยู่นะครับ ก็เรียกว่าคนเนรคุณไงนะครับ แต่ท่าทีของเขมรนะครับ ทำให้ฮุนเซนนี่ได้ฐานเสียงเยอะเลยนะ เพราะว่าเขมรใกล้จะเลือกตั้งไงนะครับ ยิ่งทำให้ไอ้พวกที่เชียร์ฮุนเซนนะครับ ไอ้พวกสมุนหรือว่าสาวกของฮุนเซนน่ะนะครับ เขาก็ โอ้โห ให้เทคะแนนให้ฮุนเซนอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าฝ่ายค้านในกัมพูชาเนี่ย โอ้โห นะครับ เขาด่ากระจายเลยนะครับ ฮุนเซนเขาก็เอาแต่ฐานเสียงเขา ทำไงก็ได้นะครับ ให้ชนะไทยอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือเขมรนะ ผมพูดตรงๆนะ อยากชนะไทยอย่างเดียว ไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยนะครับ ผลกระทบประชาชนคนเขมรเป็นยังไงเขาไม่สนนะ ขอให้ชนะ ใจ FC ที่เชียร์ฮุนเซนอย่างเดียว ฝ่ายตรงข้ามนี่คือกำจัดเหมือนคอมมิวนิสต์ลาวเลยนะครับ พวกคอมมิวนิสต์ลาวเคยเห็นไหม ประธานมวยลาวเห็นไหม มีข่าว โอ้ย ประโคมข่าวกัน บางคนเอาข่าวมาลง ประธานมวยลาว รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาลาวเรียกประธานมวยลาวเข้าพบให้ทำหนังสือชี้แจงขอโทษ กับสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้กระทบกระทั่งจิตใจพี่น้องคนไทย ผมเคยพูดมาคลิปก่อนๆ แล้ว อย่าไปหวังว่าประธานมวยลาวจะขอโทษ ไม่มีนะครับ พวกคอมมิวนิสต์มันไม่มี ของพวกคอมมิวนิสต์ลาวอ่ะ อ่อนน้อมถ่อมตนยอมรับความผิด แบบลูกผู้ชายยกมือไหว้ไม่เป็นหรอกนะครับ พวกคอมมิวนิสต์ไม่เป็น ทุกวันนี้เงียบเคยเห็นไหมล่ะ ไม่มี อย่าไปเชื่อข่าวนะครับทุกคน โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขง อยู่กับผมเทพโย พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ไว้นะครับ วิถีคนสองฝั่งโขง ช่องผมติดเหลืองติดแดงหลายๆ คลิปนะครับ ผมไม่ได้สนนะครับ วันไหนผมว่าง ผมก็จะมาด่าพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ พวกล้าหลังนะครับ เมื่อยด่าคอมมิวนิสต์ลาวก็สิไปด่าบักฮุนเซนต่อนะครับ พี่น้อง พวกเผด็จการนะครับ เป็นนายกส้นตีนห่าเหวอะไรก็ไม่รู้ 40-50 ปีเป็นนายก เป็นนายกยาวนานที่สุดในโลก จนให้คนอื่นเรียกสมเด็จฮุนเซน ล่าสุดนี้ครับ ไปดูในคลิปที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะ สมเด็จทองลุน สีสุลิดนะครับ เริ่มตามฮุนเซนแล้วนะครับ ยุคนี้เป็นยุคลาวที่ล้าหลังมากเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าลาวจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับ มาถึงจุดที่ต้องเดินตามก้นตามดากเขมรแล้วนะทุกวันนี้นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ